สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เหรียญธรรมจักรหลวงพ่อบิล วัดแก้วจังหวัดราชบุรีครับ เหรียญนี้สร้างด้วยเนื้อตะกั่วนะครับ ด้านหน้าเป็นรูปธรรมจักร นะครับแล้วก็มีอักขระ ยัน นะครับสี่ตัว นะครับเป็นหูในตัวเลยครับ ด้านหลังก็เป็นยัน นะครับ เป็นยันตารางครับ สร้างประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นู่นครับ ครับก็เป็นเหรียญเก่าแก่ของจังหวัดราชบุรีเหมือนกันครับ หลวงพ่อบิน นะครับท่านเป็น อดีตเจ้าวาดของวัดแก้วครับ ได้สร้างไว้ ครับก็รูปแบบ